สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยของเราวันนี้นะครับ กับเรื่องราวที่เป็นปริศนาคาใจคนมานานมาก มากกว่าครึ่งศตวรรษเลย การหายตัวไปแบบไม่มีร่องรอยของจิมทอมป์สันครับ ชายชาวอเมริกันที่หลายคนรู้จักในชื่อ ราชาไหมไทย
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่แบบว่า พอพูดถึงที่ไรก็ยังมีคำถามตามมาเสมอเลยนะคะ เพราะว่าคุณจิมทอมป์สันเนี่ยไม่ใช่แค่นักธุรกิจที่เก่งเรื่องผ้าไหมอย่างเดียวแต่ชีวิตเขานี่น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ เคยเป็นถึงเจ้าหน้าที่หน่วย OSS มาก่อนด้วยนะคะ ซึ่งหน่วยนี้ก็คือต้นกำเนิดของ CIA เลย
ครับ แล้วเขาก็เป็นคนที่ทำให้ผ้าไหมไทยนี่โด่งดังไปทั่วโลกเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ
แต่แล้วจู่ๆเขาก็หายตัวไปในช่วงวันหยุดอีสเตอร์ ปีพศ 2510 ตอนไปพักผ่อนที่คาเมรอนไฮแลนด์ประเทศมาเลเซียนะครับ ที่เป็นที่ราบสูงในป่าทึบเลย หายไปจากบ้านพัก แล้วก็ไม่มีใครเจออีกเลย
น่าแปลกมากค่ะ วันนี้เราก็เลยอยากจะมาชวนคุยกันค่ะ ลองไล่เรียงเรื่องราวชีวิตของเขาดู แล้วก็เหตุการณ์ในวันนั้น รวมถึงทฤษฎีต่างๆ ที่มีคนพยายามอธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เท่าที่ข้อมูลพอจะมีอยู่นะคะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเราเริ่มกันที่ตัวตนของเขาก่อนดีกว่าไหมครับ จิมทอมสันจริง ๆ แล้วนี่คือมาจากครอบครัวที่ค่อนข้างมีฐานะเลยในอเมริกา เรียนจบสถาปัตยกรรมมาด้วย แต่ชีวิตก็มาพลิกผันช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง
ใช่ค่ะ คือเขาก็เข้าร่วมกับกองทัพไปอยู่หน่วย OSS นี่แหละค่ะ ได้ฝึกอะไรหลายอย่างเลย แล้วภารกิจก็พาเขามาเมืองไทยครั้งแรกตอนสงครามใกล้จะจบพอดี ประมาณปี 2488 ค่ะ ถึงแม้ว่าสถานการณ์ตอนนั้นจะเปลี่ยนไปแล้วสงครามจบ แต่เขาก็ตัดสินใจอยู่ที่นี่ต่อเลยหลังจากปลดประจำการแล้ว
เหมือนกับว่าตกหลุมรักเมืองไทยเขาอย่างจังเลยสิครับ ไม่ยอมกลับบ้าน
ก็น่าจะประมาณนั้นเลยค่ะ เขาดูจะหลงใหลวัฒนธรรมวิถีชีวิตของไทยมาก แล้วช่วงนั้นเอง เขาก็ไปสนใจเรื่องผ้าไหมไทยทอมือค่ะ ซึ่งตอนนั้นจริง ๆ แล้วกำลังจะซบเซาเพราะว่าสู้พวกผ้าจากโรงงานไม่ค่อยได้แล้ว
อ๋อครับ คือไปเจอของดีที่คุณอิงอาจจะมองข้ามไป
ใช่ค่ะ เขามองเห็นความงามเอกลักษณ์ที่มันไม่เหมือนใครในผ้านั้น แล้วจากจุดนั้นเขาก็เลยเริ่มตามหาแหล่งทอผ้าค่ะ
จากสถาปนิกอดีตสายลับกลายมาเป็นคนที่พลิกฟื้นวงการผ้าไหมได้ยังไงครับ
เขาเดินทางไปเรื่อยๆ ค่ะ จนไปเจอชุมชนทอผ้าที่บ้านครัวริมคลองแสนแสบ ชาวบ้านที่นั่นเป็นชาวจามมุสลิมค่ะ ที่ยังคงทอผ้าไหมแบบดั้งเดิมอยู่ แต่ที่น่าสนใจคือเขาไม่ได้ไปตั้งโรงงานแข่งนะคะ
อ้าว แล้วเขาทำยังไงครับ
เขาใช้วิธีเข้าไปคลุกคลีค่ะ สร้างความสัมพันธ์ รับซื้อผ้าโดยตรงจากชาวบ้านเลย แล้วก็ส่งเสริมให้ชาวบ้านพัฒนาฝีมือทอแข่งกันเอง เพื่อรักษาคุณภาพไว้
เป็นวิธีที่ฉลาดมากนะครับ คือรักษาภูมิปัญญาเดิมไว้ด้วย แล้วทำยังไงต่อครับ ให้ผ้าไหมบ้านเราไปดังถึงเมืองนอกได้
อันนี้ก็ต้องบอกว่าเขาใช้ connection เดิมที่มีอยู่ค่ะ คือเอาตัวอย่างผ้าไหมเนี่ยไปให้เพื่อนที่ทำงานนิตยสารแฟชั่นดัง ๆ ที่อเมริกาดู จนกระทั่งไปเข้าตาบรรณาธิการโวกในยุคนั้นเลย คือคุณเอ็ดนาวูแมนเชส
โอ้โห โวกเลยล่ะครับ
ใช่ค่ะ เธอชอบมาก ถึงขนาดให้นักออกแบบชื่อดังอย่างบาเลนติน่าเอาผ้าไหมไทยไปตัดเป็นชุดลงนิตยสารเลยนะคะ นั่นแหละค่ะ จุดเริ่มต้นเลย
นั่นคือจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่เลยสินะครับ
ใช่ค่ะ หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ตั้งบริษัทจิมทอมสันขึ้นมาในปี 2491 ผ้าไหมไทยก็ค่อยๆ กลายเป็นที่รู้จักในระดับสากล แล้วก็แน่นอนว่าชีวิตความเป็นอยู่ของช่างทอที่บ้านครัวก็ดีขึ้นมากจริง ๆ ค่ะ ลืมตาอ้าปากได้เลย
ฟังดูแล้วเป็นเรื่องราวที่น่าทึ่งมากนะครับ แต่ก็มีคนพูดถึงเหมือนกันว่าตัวตนจริง ๆ ของเขาค่อนข้างซับซ้อน ไม่ใช่เล่น ๆ เลย
ใช่ค่ะ มีหลายแง่มุมมาก เป็นคนชอบเข้าสังคมนะคะ มีเพื่อนเยอะแยะ แต่ในขณะเดียวกันก็ดูเหมือนจะรักสันโดษ แล้วก็ถึงจะร่ำรวยแต่ก็ใช้ชีวิตค่อนข้างเรียบง่าย ติดดิน มีเพื่อนหลายๆ วงการมากๆค่ะ แม้กระทั่งคนที่มีแนวคิดทางการเมืองที่อาจจะดูอยู่คนละขั้ว อย่างเช่นอาจารย์ปรีดีพนมยงค์เขาก็เป็นเพื่อนด้วย
ครับ แล้วก็มีประเด็นที่เหมือนจะตามติดตัวเขาตลอดก็คือเรื่องความเชื่อมโยงกับงานสายลับเก่าของเขานี่แหละครับ
เรื่องนี้อะค่ะที่ทำให้มันซับซ้อนขึ้นไปอีก คือ ถึงแม้ว่าตัวเขาเองจะบอกว่าปลดประจำการจาก OSS แล้วก็คือจบกันไปเลยแต่ก็มีคนตั้งข้อสังเกตอยู่เรื่อยๆ ค่ะ
ข้อสังเกตแบบไหนครับ
ก็มีข้อมูลหรือคำบอกเล่าทำนองว่า เขายังทำหน้าที่คล้ายๆ เป็นที่ปรึกษาอย่างไม่เป็นทางการให้กับสถานทูตอเมริกันอยู่บ้าง หรือบางทีการเดินทางของเขาไปในพื้นที่ที่ค่อนข้างอ่อนไหว อย่างเช่นลาวหรือแถบอีสานของไทยเนี่ย ว่ากันว่าเขาใช้แผนที่ของทหาร หรือภาพถ่ายทางอากาศ ซึ่งมันก็เป็นของที่น่าจะมีในมือนักธุรกิจทั่วไปใช่ไหมคะ
นั่นสินะครับ แล้วก็มีเรื่องที่อดีตรัฐมนตรีต่างประเทศอย่างท่านถนัดคอมมานด์เคยออกมาพูดในทำนองว่าจิมทอมสันเป็น CIA ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เรื่องนั้นก็เป็นอีกประเด็นที่ถูกหยิบยกมาพูดถึงบ่อยๆ มันก็เลยทำให้เกิดคำถามอยู่ตลอดว่า บทบาทสายลับของเขามันจบไปจริง ๆ หรือเปล่า หรืออย่างที่บางคนชอบพูดกันว่า once CIA always CIA นะคะ มันเป็นเรื่องจริงสำหรับเขาหรือเปล่า
ชีวิตที่มันมีหลายมิติ มีความซับซ้อนแบบนี้เอง พอเกิดเหตุการณ์หายตัวไป มันก็เลยยิ่งทำให้ดูลึกลับน่าค้นหาเข้าไปใหญ่เลยนะครับ เล่าถึงการเดินทางครั้งสุดท้ายของเขาที่คาเมรอนไฮแลนด์ให้ฟังหน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเดือนมีนาคมปี 2510 นะคะ เขาเดินทางไปพักผ่อนที่คาเมรอนไฮแลนด์ประเทศมาเลเซียกับเพื่อนๆ ค่ะ คือคุณคอนสแตนซ์มังสกาว แล้วก็มีดรทีจีหลิงกับภรรยาคุณเฮเลน ไปพักกันที่บ้านพักหลังหนึ่งชื่อว่า Moonlight Cottage ค่ะ
เหมือนจะมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นตั้งแต่ระหว่างเดินทางไปที่นั่นเลยด้วย
ก็มีบันทึกไว้ทำนองนั้นค่ะ เช่นเหมือนคนขับแท็กซี่มีการเปลี่ยนตัวกันกลางทาง หรือว่าตอนจะขึ้นเขาก็มีคนมาขอให้เปลี่ยนรถอีกที แต่พวกเขาก็ปฏิเสธไปนะคะ เรื่องพวกนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรก็ได้ หรืออาจจะเป็นลางบอกเหตุบางอย่าง อันนี้ก็ไม่มีใครทราบแน่ชัดค่ะ
ครับ แล้วในวันเกิดเหตุเลย คือวันอีสเตอร์ วันอาทิตย์ที่ 26 มีนา เกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
ช่วงเช้าก็ดูเหมือนจะปกติค่ะ ไปโบสถ์กันตามประสาคนมาพักผ่อน แต่พอช่วงบ่ายหลังจากกลับมากับไปปิกนิกกันแล้วเนี่ย ประมาณบ่ายโมงครึ่งถึงบ่าย3 โมงจิมทอมสันก็บอกเพื่อนๆว่าจะขอออกไปเดินเล่นคนเดียว
ออกไปเดินเล่นคนเดียว แล้วมีใครเห็นเขาหลังจากนั้นอีกไหมครับ
มีรายงานว่ามีคนเห็นเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ เป็นพ่อครัวที่บ้านพักของ Lutheran Mission ซึ่งอยู่ใกล้ๆกัน เขาเห็นตอนประมาณ4โมงเย็นค่ะ แต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่มีใครเห็นเขาอีกเลย
จุดที่มันน่าสงสัยหรือน่าแปลกมากๆก็คือ ของใช้ส่วนตัวที่เขาทิ้งเอาไว้ที่บ้านพักใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ อันนี้เป็นประเด็นที่คนพูดถึงเยอะมาก คือเขาทิ้งเสื้อสูทหรือแจ็คเก็ตไว้นะคะ ทั้งที่วันนั้นจริง ๆ แล้วอากาศค่อนข้างเย็น แล้วก็ทิ้งบุหรี่กับไฟแช็กไว้ ทั้งๆที่ใคร ๆ ก็รู้ว่าเขาเป็นคนที่สูบบุหรี่จัดมาก
ครับ
และที่สำคัญที่สุดเลยคือเขาทิ้งกล่องยาประจำตัวเอาไว้ด้วยค่ะ ทั้งๆที่เขามีโรคประจำตัวบางอย่างที่จำเป็นต้องพกยาติดตัวตลอดเวลา
โอ้โห อันนี้มันขัดแย้งกับพฤติกรรมปกติของคนมาก ๆ เลยนะครับ ทั้งเรื่องอากาศ เรื่องบุหรี่ โดยเฉพาะเรื่องยาประจำตัวนี้ เหมือนกับว่าไม่ได้ตั้งใจจะออกไปนาน หรือว่ามีอะไรแปลก ๆ เกิดขึ้น
นั่นแหละค่ะ คือคำถามใหญ่เลย พอตกเย็นประมาณ5 โมงเย็นเขาก็ยังไม่กลับมา เพื่อนๆ ก็เริ่มกังวลกันแล้ว พอถึงประมาณทุ่มครึ่งตอนนั้นข้างนอกก็มืดแล้ว อากาศก็หนาว ทุกคนก็ค่อนข้างมั่นใจแล้วว่า ต้องมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นกับเขาแน่
แล้วการค้นหาก็เริ่มต้นขึ้น ซึ่งได้ยินมาว่าเป็นการค้นหาที่ใหญ่มาก
ๆ ใหญ่มากจริง ๆ ค่ะ ถือเป็นปฏิบัติการค้นหาครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของมาเลเซียเลยก็ว่าได้ มีการระดมกำลังคนหลายร้อยคนเลยนะคะ ทั้งทหาร ตำรวจ เจ้าหน้าที่ป่าไม้ แล้วก็มีชาวเผ่าพื้นเมือง โอรังอัสลี ที่เขาว่ากันว่าชำนาญการแกะรอยในป่ามาก
โอ้โห
ยังมีผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศด้วยนะคะ มีคนทรงเจ้า มีสุนัขดมกลิ่น แล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์บินค้นหาทางอากาศด้วย คือทุ่มกำลังกันเต็มที่มากๆค่ะ
แล้วเขาค้นหากันนานแค่ไหนครับ
การค้นหาอย่างเป็นทางการตามข่าวเนี่ยดำเนินไปนานถึง 11 วันเต็มๆค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ยังมีความพยายามค้นหาต่อมาอีกเป็นระยะระยะ มีการตั้งเงินรางวัลนำจับด้วยนะคะ สูงมากในยุคนั้นเลย แต่ผลลัพธ์ที่ได้คือ
คือ
ไม่พบอะไรเลยค่ะ
ไม่เจออะไรเลยจริงๆเลยครับ แม้แต่ร่องรอยเล็กๆ น้อยๆ อย่างเศษเสื้อผ้าหรืออะไรแบบนี้
ไม่เจอเลยค่ะ ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีรอยเลือด ไม่มีหลักฐานอะไรเลย จริง ๆ ที่จะชี้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา เหมือนกับว่าเขาหายไปในอากาศธาตุเลยค่ะ มันเป็นความว่างเปล่าที่น่าขนลุกเหมือนกันนะคะ
น่าเหลือเชื่อมากครับ หายไปแบบไร้ร่องรอยจริง ๆ แล้วทฤษฎีต่างๆ ที่พยายามจะอธิบายเรื่องนี้แหละครับ มันมีอะไรบ้างที่ พอจะฟังดูมีเหตุผลหรือเป็นไปได้บ้าง
ในช่วงแรก ๆ เลยนะคะ ก็จะมีทฤษฎีพื้นฐานทั่วไปค่ะ อย่างเช่น อุบัติเหตุ หลงป่า แต่หลายคนก็มองว่าไม่น่าใช่ เพราะจิมทอมสันค่อนข้างคุ้นเคยกับการเดินป่าอยู่บ้าง ไม่น่าจะหลงง่ายขนาดนั้น หรืออาจจะถูกสัตว์ป่าทำร้ายอย่างเช่นเสือ แต่ก็อย่างที่บอกค่ะ ไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือซากศพเลย อย่างนักข่าวชื่อริชาร์ดฮิวส์ก็เป็นคนหนึ่งที่เชื่อทฤษฎีนี้ บางคนก็มองว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมือง อย่างสงครามเวียดนามที่กำลังคลุกรุ่นในตอนนั้น หรืออาจจะเป็นเหตุผลส่วนตัวบางอย่าง แต่ทั้งหมดนี้ก็ไม่มีหลักฐานอะไรมายืนยันได้ชัดเจนนะคะ ส่วนเรื่องคู่แข่งทางธุรกิจนี่น่าจะตัดไปได้เลยค่ะ ไม่ค่อยมีใครเชื่อเท่าไหร่
ครับ ถ้าไม่ใช่อุบัติเหตุ ไม่ใช่การจงใจหนีไปเอง มันก็เหลือแค่ความเป็นไปได้ว่าถูกทำให้หายไป ไม่ว่าจะโดยการลักพาตัวหรือว่าฆาตกรรม
ประเด็นนี้ก็น่าคิดค่ะ แต่มันก็มีจุดที่น่าสงสัยอยู่ดี คือถ้าเป็นการลักพาตัวทำไมถึงไม่มีการเรียกค่าไถ่เลยล่ะคะ ทั้งๆที่เขาก็เป็นคนมีชื่อเสียงและร่ำรวย
นั่นสิครับ
แล้วถ้าเป็นการฆาตกรรม การหายตัวมันก็สะอาดเกินไปค่ะ คือไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีใครได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือเลย แล้วถ้าถูกฆ่าจริง ๆ ทำไมถึงหาศพไม่เจอ มันถูกอำพรางได้ดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ยิ่งคิดยิ่งซับซ้อนนะครับ แล้วทฤษฎีที่โยงกลับไปเรื่องเดิมคือเรื่อง CIA ล่ะครับ อันนี้มีน้ำหนักมากน้อยแค่ไหน
ทฤษฎีนี้เป็นทฤษฎีที่ถูกพูดถึงเยอะมากๆค่ะ อาจจะเพราะปูมหลังเรื่อง OSS ของเขาเอง แล้วก็มีเรื่องทัศนคติทางการเมืองของเขาในช่วงหลังๆ ที่ดูเหมือนจะต่อต้านสงครามในอินโดจีนมากขึ้น บวกกับ connection ที่เขามีกับคนหลากหลายกลุ่มมากๆ อาจจะทำให้บางฝ่ายมองว่าเขาเป็นตัวอันตรายหรืออาจจะรู้ความลับอะไรบางอย่างที่สำคัญมากๆ
ครับ
ก็เลยมีคนคิดไปได้หลายทางค่ะว่าเขาอาจจะถูกสั่งเก็บโดยองค์กรลับ หรืออาจจะถูกดึงตัวกลับไปเพื่อทำภารกิจลับบางอย่างต่อ ก็เป็นไปได้ทั้งนั้นค่ะในทางทฤษฎี
มีทฤษฎีไหนใหม่ ๆ ที่เพิ่งเกิดขึ้นมา หรือว่าดูจะมีหลักฐานมาสนับสนุนมากขึ้นไหมครับ ในช่วงหลังๆ นี้
มีทฤษฎีหนึ่งที่น่าสนใจมากค่ะ มาจากภาพยนตร์สารคดีที่สร้างขึ้นเมื่อปี 2017 สารคดีเรื่องนี้ชี้เป้าไปที่พรรคคอมมิวนิสต์มาลายาหรือ CPM ค่ะ ซึ่งในยุคปี 2510 นั้น พรรคนี้เคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาลมาเลเซียอย่างหนักเลยค่ะ โดยเฉพาะในพื้นที่ป่าเขาแถบแคเมรอนไฮแลนด์นั่นแหละ
ครับ พรรคคอมมิวนิสต์มาลายาทำไมถึงมาเกี่ยวข้องกับจิมทอมสันได้ล่ะครับ
ค่ะ คือสารคดีเรื่องนี้เขาอ้างอิงข้อมูลจากหลายแหล่งนะคะ ทั้งคำให้การก่อนเสียชีวิตของอดีตแกนนำระดับสูงคนหนึ่งของ CPM ที่ชื่อเตียวป๊อกวา แล้วก็มีข้อมูลจากเพื่อนสนิทของจิมทอมสัน คนหนึ่งคือคุณวิลลิสเบิร์ดซีเนียร์ที่เล่าผ่านทางลูกชายของเขานะคะ
ครับ แล้วเนื้อหาของทฤษฎีนี้ว่ายังไงครับ
เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วการเดินทางไป Cameron Highlands ของจิมทอมสันครั้งนั้นน่ะ ไม่ใช่แค่การไปพักผ่อนธรรมดา แต่เขามีวัตถุประสงค์แอบแฝง คือต้องการจะไปติดต่อกับชินเปง ซึ่งเป็นผู้นำสูงสุดของ CPM ในตอนนั้น
ติดต่อผู้นำ CPM เพื่ออะไรครับ
ว่ากันว่าอาจจะเพื่อขอความช่วยเหลือบางอย่างให้กับอาจารย์ปรีดีพนมยงค์ที่ตอนนั้นลี้ภัยอยู่ที่ประเทศจีนนะคะ
โอ้โห ฟังดูการเคลื่อนไหวที่เสี่ยงอันตรายมาก ๆ เลยนะครับสำหรับคนที่มีประวัติเป็นอดีตเจ้าหน้าที่ OSS บักเขา
ใช่ค่ะ เสี่ยงมาก และนั่นก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ทาง CTM เองเกิดความหวาดระแวงในตัวจิมทอมสันขึ้นมา คือคิดว่า เอ๊ะ คนนี้เป็นใครมาทำไม มาดีมาร้าย แล้วยิ่งบวกกับข้อมูลที่ว่าบ้านพัก Moonlight Cottage ที่เขาไปพักนะคะ เคยเป็นฐานเก่าของ CTM มาก่อนด้วย
อ้าว จริงเหรอครับ
ใช่ค่ะ มันก็เลยยิ่งเพิ่มความน่าสงสัยเข้าไปอีก ทฤษฎีนี้ก็เลยมองว่าอาจจะเป็นไปได้ที่หน่วยปฏิบัติการของ CTM ในระดับท้องถิ่น คือในพื้นที่นั้นเลย ตัดสินใจที่จะกำจัดจิมทอมสันเพื่อตัดปัญหาความไม่แน่นอนนี้ออกไป แล้วก็จัดการทำลายหลักฐานทุกอย่างให้สิ้นซาก สารคดียังอ้างถึงปัญหาเรื่องการสื่อสารภายในพรรคในยุคนั้นด้วยนะคะ ว่าบางทีคำสั่งอาจจะมาจากระดับท้องถิ่น โดยที่ศูนย์กลางอาจจะไม่ได้รับทราบด้วยซ้ำ
ทฤษฎีนี้ฟังดูก็มีเหตุมีผลในระดับหนึ่งนะครับ แต่ก็ยังถือว่าเป็นข้อสันนิษฐานที่เหยื่อวาวคำบอกเล่าเป็นหลักอยู่ดีใช่ไหมครับ ยังไม่มีหลักฐานทางวัตถุอะไรมายืนยันชัดเจน
ถูกต้องค่ะ มันยังเป็นทฤษฎีที่พิสูจน์ได้ยากมาก ๆ เพราะว่าบุคคลที่เกี่ยวข้อง หรือพอจะรู้เรื่องราวเหล่านี้จริง ๆ ส่วนใหญ่ก็เสียชีวิตกันไปหมดแล้ว
ครับ นอกจากทฤษฎีที่ดูซับซ้อนหรือเป็นแนวสมคบคิดต่างๆ แล้ว มีมุมมองอื่นอีกไหมครับ อย่างเช่น การวิเคราะห์การค้นหาในตอนนั้นด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์มากขึ้น
มีค่ะ มีผู้เชี่ยวชาญด้านการค้นหาและกู้ภัยหรือ SAR Search and Rescue ชื่อคุณลิวเวลินทูมิน เขาได้ทำการวิเคราะห์ปฏิบัติการค้นหาในปี 2510 โดยใช้หลักการและเครื่องมือในยุคปัจจุบันมาประเมินนะคะ แล้วเขาก็พบว่าถึงแม้การค้นหาในครั้งนั้นจะดูใหญ่โตมาก ใช้คนเยอะแยะ แต่จริง ๆ แล้วยังไม่ดีพอค่ะ
ไม่ดีพอนี่หมายความว่ายังไงครับ
คือเขาประเมินจากข้อมูลต่างๆนะคะ ทั้งแผนการค้นหาสภาพภูมิประเทศ แล้วก็ปัจจัยอื่นๆ เขาพบว่าพื้นที่ที่ถูกค้นหาจริงๆน่ะอาจจะครอบคลุมแค่ส่วนเล็กๆ ของพื้นที่เป้าหมายทั้งหมดเท่านั้นเองค่ะ อาจจะแค่ประมาณ 2-40%แล้วยุทธวิธีในการค้นหาในยุคนั้นก็อาจจะยังไม่ถูกต้องตามหลักการสมัยใหม่ทำให้โอกาสที่จะเจอหรือ probability of detection POD มันต่ำมากๆ
แปลว่าต่อให้ใช้คนเยอะขนาดนั้น ก็มีความเป็นไปได้สูงมากที่การค้นหาจะพลาดเป้าไป
ใช่ค่ะ คุณโทบินเชื่อว่ามีความเป็นไปได้สูงมากที่ร่างของจิมทอมสันอาจจะยังคงอยู่ในป่าแถวแถวคาเมรอนไฮแลนด์นั่นแหละค่ะ เพียงแต่ว่าเวลาผ่านไปนานขนาดนี้ สภาพศพก็อาจจะย่อยสลายหรือถูกสัตว์ป่าฆ่าไป ทำให้หาไม่เจอ เขายังชี้ให้เห็นจุดที่น่าสนใจด้วยนะคะว่า สุนัขดมกลิ่นที่ใช้ในการค้นหาตอนนั้นน่ะไม่สามารถตามรอยจากบ้านพักออกไปได้เลย ซึ่งมันอาจจะตีความด้วยว่าเขาอาจจะขึ้นรถยนต์ไปจากบริเวณบ้านพัก แต่อันนี้ก็ยืนยันไม่ได้100%ค่ะ
อันนี้ข้อกาดวีมันเหมือนดึงเรากลับมาสู่ความเป็นไดที่เรียบง่ายขึ้นนะครับ อาจจะไม่ใช่ทฤษฎีสมคบคิดอะไรที่ซับซ้อน แต่เป็นแค่อุบัติเหตุในป่าที่การค้นหาในยุคนั้นอาจจะยังไม่ดีพอที่จะหาเจอ
ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งที่น่าคิดมากๆค่ะ มันช่วยลดน้ำหนักของทฤษฎีที่ซับซ้อนมากๆอย่างอื่นลงไปได้เหมือนกัน ส่วนเรื่องเบาะแสอื่นๆ ที่เคยมีมา อย่างเช่น มีคนอ้างว่าเคยเห็นเขาที่ตาฮิติ หรือเรื่องที่มีคนอ้างว่าพบชิ้นส่วนกระดูกในภายหลังเนี่ย ก็ไม่มีการยืนยันที่น่าเชื่อถือได้เลยค่ะ มีรายงานที่ขัดแย้งกันอยู่
ครับ แล้วคดีฆาตกรรมพี่สาวของเขาที่อเมริกาที่เกิดขึ้นหลังจากเขาหายตัวไปไม่กี่เดือน อันนั้นพอจะมีความเชื่อมโยงกันบ้างไหมครับ
เรื่องนี้น่าเศร้านะคะ แต่จากการวิเคราะห์ของคุณทาวมินเอง เขาก็สรุปว่าไม่น่าจะมีความเกี่ยวข้องกันค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นใกล้ ๆ กัน และคดีนั้นก็ยังปิดไม่ลงเหมือนกัน แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นคนละเรื่องคนละเหตุการณ์กันไปเลยค่ะ
ฟังมาทั้งหมดแล้ว ปริศนานี้มันก็ยังคงเป็นปริศนาจริง ๆ นะครับ ซับซ้อนแล้วก็ยังไม่มีคำตอบสุดท้ายจริง ๆ แต่ถึงแม้ว่าตัวตนของเขาจะหายไปอย่างลึกลับ สิ่งที่เขาสร้างทิ้งไว้เบื้องหลังนี่ ยังคงอยู่ชัดเจนมากเลยนะครับ
แน่นอนค่ะ ชัดเจนมาก ๆ ทั้งอาณาจักรธุรกิจผ้าไหมจิมทอมสัน ที่ทุกวันนี้ก็ยังเป็นแบรนด์ชั้นนำระดับโลก แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์บ้านจิมทอมสันที่กรุงเทพ ซึ่งก็เป็นทั้งแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ แล้วก็เป็นศูนย์รวมงานศิลปะวัตถุของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีคำถามอยู่บ้างเกี่ยวกับที่มาของวัตถุโบราณบางชิ้น แต่ตัวบ้านเองก็ถือเป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงาม ได้รับรางวัลอนุรักษ์ด้วยค่ะ
และที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ การที่เขาเข้าไปช่วยพลิกฟื้นชีวิตความเป็นอยู่ของช่างทอผ้าที่ชุมชนบ้านครัว ให้ดีขึ้นได้
ใช่ค่ะ อันนั้นเป็นคุณูปการที่ยิ่งใหญ่และปฏิเสธไม่ได้เลยจริง ๆ ค่ะ แต่ถึงอย่างนั้นคำถามเดิมๆ มันก็ยังคงวนเวียนอยู่ในใจของหลาย ๆ คนอยู่ดีว่า ตกลงแล้วเขาเดินทางไปคาเมรอนไฮแลนด์ครั้งนั้นเพื่ออะไรกันแน่ พักผ่อนจริง ๆ หรือมีภารกิจอะไรแอบแฝง ถ้าหากเขาถูกฆาตกรรม ใครเป็นคนทำ แล้วทำด้วยเหตุผลอะไร หรือถ้าเป็นอุบัติเหตุทำไมถึงหาไม่เจอเลยแม้แต่ร่องรอย แล้วบรรดาพยานบุคคลที่เกี่ยวข้องในเหตุการณ์ทำไมหลายคนถึงดูเหมือนมีความลับ หรือให้การที่ไม่ค่อยตรงกัน มันยังไม่มีคำตอบสุดท้ายจริง ๆ ค่ะ
คุณทูมินผู้เชี่ยวชาญ SAR ก็เคยเสนอเหมือนกันนะครับว่า ถ้าจะมีการค้นหาครั้งใหม่ในอนาคต ควรจะใช้เทคโนโลยีการค้นหาสมัยใหม่เข้ามาช่วย อาจจะทำให้เราได้คำตอบอะไรมากขึ้นก็ได้
ก็อาจจะเป็นความหวังเล็กๆ ค่ะ แต่จนกว่าจะถึงวันนั้น หรือจนกว่าจะมีหลักฐานใหม่ๆ ที่ชัดเจนกว่านี้ปรากฏออกมา เรื่องราวการหายตัวไปของจิมทอมป์สันก็คงจะยังเป็นตำนานลึกลับที่ถูกเล่าขานกันต่อไปค่ะ
ครับ สิ่งที่เราพอจะทำได้ในตอนนี้ก็คือ มองข้อมูลทั้งหมดที่เรามี ทั้งชีวิตที่น่าทึ่งของเขา เหตุการณ์ที่ดูแปลกหลาดในวันนั้น แล้วก็ทฤษฎีต่างๆ ที่มีอยู่ พยายามแยกแยะระหว่างข้อเท็จจริงที่เราพอจะทราบ กับข้อสันนิษฐานหรือการคาดเดาต่างๆ นะครับ
ใช่ค่ะ ทุกวันนี้กรุงเทพก็เปลี่ยนแปลงไปมากนะคะ แต่ธุรกิจที่เขาสร้างขึ้น และบ้านไทยริมคลองอันเป็นเอกลักษณ์ของเขา ก็ยังคงเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจให้ระลึกถึงชายชาวอเมริกันผู้นี้ และปริศนาอันยิ่งใหญ่ที่เขาทิ้งเอาไว้เบื้องหลังค่ะ
สุดท้ายนี้ผมก็อยากจะชวนคิดตามมุมมองของคุณทูมิน แล้วก็ทฤษฎี CPM ในระดับท้องถิ่นดูนะครับว่า บางทีคำตอบของเรื่องราวทั้งหมดนี้ มันอาจจะไม่ได้ซับซ้อนเกี่ยวพันกับการเมืองระดับโลก หรือองค์กรลับอะไรที่ยิ่งใหญ่เลยก็ได้ แต่อาจจะเป็นแค่เหตุการณ์ง่าย ๆ บางอย่าง ที่เกิดขึ้นในป่าทึบที่ Cameron Highlands ในวันนั้น ซึ่งมันอาจจะถูกมองข้ามไป ท่ามกลางความสับสนวุ่นวายของการค้นหาครั้งใหญ่ และทฤษฎีสมคบคิดมากมายที่ตามมาหลังจากนั้น ใครจะไปรู้ล่ะครับ บางทีคำตอบที่ดูเรียบง่ายที่สุด อาจจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องก็ได้นะครับ